สวัสดีครับผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับวันนี้วันเสาร์สบายๆเช่นเคยครับ มาเที่ยวบ้านสวน บ้านอาจารย์ประกอบกิจคนดังนะครับ ตอนนี้กำลัง นี่ครับ ผลไม้ประจำสวนของเราก็คือ มะพร้าวน้ำหอมแท้ๆดำเนินสะดวก
พระเอกพระเอก
พระเอกของที่นี่เลยแล้วดูอาจารย์เขาดึงทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับเรียกว่างานฝีมือเลยครับ <laughs> ดูฮะดูฮะ
เอาหางมันออกนะ
นี่ครับ
ไปมันก็เกะกะ
ดึงดึงมาทีละชิ้น ทีละก้านทีละกิ่งแบบนี้เดี๋ยวมาลองสักลูกก่อนอาจารย์
เอามา
บอกเลยอาจารย์
ครับ
ผู้ชมชอบฉากนี้ นี่ ผลไม้ประจำถิ่นของเรา
ลูกนี้นะลูกนี้
ลูกนี้เลยสามบาท <laughs>
เทพเขาว่าน่าจะสามสิบนะยี่สิบห้า
อ๋อสามยี่ห้าสามสี่บาทเท่าไหร่เจ๊
ประมาณนี้
ยี่ห้าแต่เหยียบวันนี้ไอ้นี่แต่
เหรอ
ลูกเหยียบวันนี้ยี่ห้า
อันนี้ของแท้นะครับพี่ ที่คุณกินของปลอม
ของอัมพวาเหมือนกัน
อ่า
ใช่ส่วนใหญ่ก็ไปจากตรงนี้ เท้าอ่ะกรุงเทพนะ
เพื่อนเพื่อนป้ามีเนี่ย สวนอยู่เนี่ยบ้านแพ้วเนี่ยรวยเละเลยตอนนี้
อืม บีไป เขาบอกว่าพ่อเขาไปให้พ่อเดิมเสกมาไง
ฮะ
แต่จริงเทพผมไม่รู้นะเพราะเราไม่ได้ทันรุ่นพ่อเขาไง
ไม่เป็นไรพ่อเหรอพี่
ครับ
พ่อบอกเหรอ
พ่อของเพื่อนไง
อืม
คนเขาคนนครสวรรค์นะคนตะเคีย
อ๋อ
แต่ได้ปูสีเขามาองค์พระเขาแท้แท้หมดอ่ะ พระบ้านเขาเขาบอกว่าเตี่ยเขาได้มาเขาเรียกเตี่ย
อืม เดี๋ยวนะ
อืม
มีหลอดไหมครับพี่น้องครับ
มีไหม
มีไหม
ในรถมีพี่แอดหยิบเลย
หยิบหยิบ เจ๊หยิบเลย นี่ครับ
ลองเลยเนี่ยเพิ่งสอยลงมาเลยเนี่ยเพิ่งขึ้นจากน้ำมาเลย
มาแววมาแววมาแววเอานี่ตกน้ำตกน้ำไปเหรอ
ต้องต้องลงน้ำสิพี่ถ้าถ้าลงถ้าลงข้างบนนะ
ต้องลงน้ำ
มันจะแตก
อ๋อท่านผู้ชมครับ สอย เลอะมะพร้าวน้ำหอมนี่ต้องตกลงท้องร่องลงน้ำนะครับ ไม่งั้นแตกหมดครับ
ถ้าต้นถ้า ถ้าต้นเตี้ยก็หิ้วลงมาเลย
อ๋อตอนนี้เตี้ยๆก็หิ้วลงมาเลย
ครับ
ที่สุดต้นสูงไหมต้นนี้
สูงสูงครับต้นนี้สูง
อ๋อ เดี๋ยวมาชิมกันดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงสุดยอดแน่นอนครับ
เมื่อกี้กะชวนพี่แอดไปดูต้นพี่แอดไม่ไป้
โอ
ไปให้ดูต้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆไปพี่เดี๋ยวว่างๆไป อ่า
หอมแน่นอนเนี่ยได้กินแล้ว
โชะโชะโชะแล้ว
ได้กินแล้วเนี่ย
โอ้โห อาจารย์บอกได้กลิ่นน้ำหอมแล้วโชะโชะ นี่ครับ ผมเล่าให้ฟังว่าวันก่อนรับประทาน ยำ
อ้าว
ยำปลาป๋อง
ลงมาเร็ว
ยำปลาป๋องใต้ถุนบ้านอาจารย์ประกอบกิจโหสุดยอดได้บรรยากาศ
นี่ไงคนสอย
อ๋อมาครับมาเชิญครับอ่า
โอ้ย
นี่โอ้
สาวเร็ว
มาเลยอย่างเยอะเลย
โชว์เนื้อด้วย ต้นนี้หอมอยู่แล้วต้นนี้เชื่อเชื่อขนมกินได้
อ่ะลองลอง ลองชิมก่อนนะ <laughs> รสชาติเป็นไงครับพี่น้องครับเจ๊ครับเป็นไงครับ
แบบซ่าๆเหมือนสไปซ์เลย
ซ่าๆเหมือนสไปซ์เลยอร่อยเปล่า
ก็เหมือนสไปซ์ <laughs> ใช้ได้ เหมือนสไปซ์
<laughs> อายุขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่รู้ว่ามันรสชาติแบบไหน
อืมลองกินในพี่แอดอ่ะพี่หมวยก็อยากกินมากเลย
นี่ครับชีวิตบ้านสวนครับดีๆดีๆแบบนี้ครับเราอยู่ใต้ถุนบ้านอาจารย์ ประกอบกิจของเรานะครับนำผลไม้ดีๆอร่อยๆมาให้เราได้ชมได้ชิมกันนะครับแท้ๆเลย มะพร้าวน้ำหอมจากดำเนินสะดวกใครอยากกินก็แวะมานะครับแถวนี้ แวะมาหาอาจารย์ประกอบกิจของเราได้นะครับมีทุกอย่างที่ท่านชอบและถูกใจแน่นอนครับ